สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพระมหาสมปองรับระวังกว่าเดิมปลอบโยมแม่คงไม่ถึงขั้นสึกถ้าสึกจะทำอะไรเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ตลาดสวนสุพรรณด้านหน้าสวนสนุกดรีมเวิลด์พระมหาสมปองได้เดินทางมาเจิมร้านคุโรทีมาเนียร้านชาของนางสาวสุภารดารินรดามณีอายุ สี่สิบแปด ปีหรือบิ๋มซีโฟพร้อมกับอวยพรให้กิจการค้าขายดีและชี้แจงกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นพระมหาสมปองกล่าวว่ายอมรับว่าก่อนหน้านี้มีแรงกดดันจากหน่วยงานทางพระพุทธศาสนาในการจับตาการทำงานแต่ยืนยันว่ายังไม่มีหนังสือมาและยังไม่มีสายตรงมาว่าจะจับสึกเพียงแต่มีการบอกกล่าวมาทางรักษาการเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองให้พระมหาสมปองทำหน้าที่ของตนเองไปตามเดิมและปฏิบัติตามกฎระเบียบของสงฆ์ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจับสึกตอนนี้อาตมาก็คงทำหน้าที่ของตนเองต่อไปอย่างวันนี้บิ๋มซีโฟก็นิมนต์มาเจิมร้านขายชานมอยู่คลองสามรังสิตปทุมธานีก็มาทำหน้าที่ตามปกตินอกจากนี้ยังมีญาติโยมคนที่ผ่านไปผ่านมานำอาหารข้าวหวานมาถวายด้วยพระมหาสมปองกล่าวอีกว่าตอนนี้ไม่ได้หมดกำลังใจในการทำหน้าที่ของตนเองและคงย้ำมาตลอดว่าเวลาพระผู้ใหญ่เตือนอะไรก็ทำตามช่วงนี้ก็ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นจะทำอะไรก็ต้องถามเลขาหรือหน่วยงานที่คอยดูแลอยู่ก่อนส่วนประเด็นโยมแม่ของพระมหาสมปองที่อายุมากแล้วเห็นข่าวจะมีความกังวลหรือไม่ยอมรับว่าเมื่อโยมแม่ดูทีวีแล้วเห็นข่าวไม่ดีก็น่าจะเครียดไม่น้อยส่วนตัวไม่อยากให้โยมแม่ต้องมานั่งเครียดและมีการไปหาและพูดคุยกับโยมแม่บ้างจนล่าสุดวันนี้ก็อยากบอกให้โยมแม่เข้าใจว่าไม่ถึงขั้นโดนจับสึกหรอกทั้งนี้หากโดนจับสึกจริงๆจะเตรียมอาชีพอะไรนั้นอาตมาก็อาจจะไปเป็นนักฟุตบอลหรือไม่ก็เป็นนักข่าวเพราะว่าชอบพูดชอบถามแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้อาตมามีความสบายใจมากขึ้นยังมีความสุขกับการทำงานและเป็นประโยชน์ให้กับญาติโยมหากสำนักพุทธหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมาแนะนำหรือชี้แนะอะไรอาตมาก็จะน้อมรับและอยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาสนับสนุนและช่วยกันผลักดันดีกว่ามานั่งจับผิดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ